ใช่ไม่ใช่ครับนะ ป่าเราออกจากหลายสิบครั้ง พวกเราจำได้นะยกเว้นพวกรุ่นใหม่ครับนะ วันนี้เชิญท่านมาสสเรามี ข้าราชการ นั่งก็ยังตัดอยู่ตัน เป็นนางเลือก ไปดูกับตาเป็นความจริงอำเภอสิงหนครก็มี เราได้ร่วมจัดงานการสร้างผู้เลยครับเป็นตัวแทนผู้หลักก็คน เหมือนเดิมมันคือบอกสำหรับผู้ที่มาไม่ เลยเพราะกับปรึกษาผู้รักผู้ใหญ่ไม่ว่ากันไปเจ็ดนะ จริงๆก็ยังให้ประมาณสักต้องแท่นชื่อเพราะไม่เอาก็เอาแค่นี้พอแล้วอย่างน้อยก็คือให้รู้ว่าแปล เพราะพวกเราเรียกร้องบอกว่าเดี๋ยวมาสายอีกค่ำอีกนั่นก็นัดบ่ายสองนะให้หมดได้ไหม ผู้ที่ประกอบอาชีพทำโพงพางใส่นั่ง ซึ่ง ท่านอาซีสเนี่ยก็เดินทาง
นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยทางกรมเจ้าท่าเนี่ยได้เคยบอกแล้วว่า เดิมเนี่ยเคยมีมติกันมาแล้วตั้งแต่ปี 51 ใช่ไหมครับ
ยืนยันว่าเอาตามที่พูดกับท่านตุลา พบ3 ครั้ง
น้ำอย่างแน่นอน และสัตว์น้ำก็จะไม่มีทะเลสาบสงขลาแล้วเช่นโพงพางใส่หนังแล้ว
บอกว่าผู้ว่าหวายตาที่เป็นตังเล่ครับ ไม่ใช่ครับ
ไอ้ผู้ใหญ่เอาเสนอมาเนี่ย ถึงท่านจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาอ้างโน้นอ้างนี้มาไปจับกัน
ไอ้เมื่อวานที่ผมคุยกับท่านนั้นว่าเมื่อท่านจะเอาเขตรองน้ำ2 อาทิตย์
จะมาเรียกชาวบ้านที่นี่ ผมมันคือว่าเนี่ยผมเคยไปยืนทับเรือ มีคนเขาก็บอกว่าเททับเรือนั่นไง
ความที่ตรงกันนะก็เป็นความเป็นมาวัน โดยให้เดือดร้อนน้อย เอาใหม่ ผมย้ายมาวันที่8ทำยังไงตั้งแถวตั้งแนวอยู่แค่นั้นเอง